อ่ะไปดูเรื่องโควิดกันบ้าง
อืม
อ่ะโควิดช่วงนี้หน้าหนาวนะตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยโควิดก็จะเพิ่มมากขึ้น
ฮะ อืม
เพราะว่าเชื้อเนี่ยมันอยู่ได้นานมากขึ้น
ครับ
แล้วก็คนเรามีการผ่อนคลายมาตรการเดินทางท่องเที่ยวไปมาค้าขายกันคึกคัก
อืมอืม ครับ
นะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยทางคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวถึงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทยที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ก็บริหารจัดการได้นะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยคุณอนุทินยืนยันว่าอยู่ภายใต้การควบคุมคือภาครัฐสามารถรองรับได้
ครับ อืม ครับ
สำหรับผู้ติดเชื้อทั้งในเรื่องของการดูแลนะครับการช่วยเหลือ
อืม
และการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น
อืม
รวมถึงคนที่เคยติดโควิดแล้ว
ครับ
บางคนเข้าใจว่าเคยติดโควิดแล้วจะติดได้ยาก
อืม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 
หรือว่าจะไม่ติดได้อีกซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริง
ครับ อืม
นะครับคือติดแล้วก็ติดอีกได้
เหมือนเป็นหวัดอะ
ครับ
เป็นแล้วก็เป็นอีกได้
ใช่แต่ว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยจะช่วยลดความรุนแรง
อืม ครับ
ของการติดเชื้อโควิด
ใช่
ทำให้มีอาการน้อยนะครับก็อย่างน้อยนะควรจะสี่เข็ม
อืม
แต่ละเข็มก็คือสี่เดือนนะเขามีสี่เข็มสี่เดือน
ครับ อืม
อ่าอันเนี้ยจำแบบง่ายๆนะครับก็ไปฉีดกันโดยเฉพาะกลุ่มหกศูนย์แปด
อืม ครับ
ก็ตอนนี้ไปฉีดได้สะดวกรวดเร็วนะ
ใช่ใช่ใช่
แถวบ้านผมก็ไปฉีดที่รพสต
อ่า
อนามัยหรือว่าโรงพยาบาลประจำอำเภอเนี่ย
ใช่ ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปแบบโรงพยาบาลโรงพยาบาลประจำจังหวัดแล้ว
ใช่ก็ไปใกล้บ้านแล้วก็ไม่ต้องรอ
อืม ครับ
ไปถึงเนี่ยฉีดได้เลยแล้วก็เลือกได้อ่าตอนนี้คือมีหลายยี่ห้อเลยแล้วแต่ท่านสะดวกเลย
จะเอาอะไร ครับ
แล้วซึ่งการฉีดอย่างน้อยสี่เข็มเนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นยี่ห้ออะไรนะ
ฮะ
ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ผ่านมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข
ก็ได้ อืม
ซึ่งที่ฉีดกันไปหน่วยงานภาครัฐรวมทั้งของเอกชนเนี่ยคือผ่านการรับรองแล้ว
ครับ
ว่าโอเคเพราะฉะนั้นไปฉีดกันนะกลุ่มหกศูนย์แปดแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยทั่วไปรวมถึงเด็กเล็กตอนนี้ก็ฉีดได้ก็คือหกเดือนขึ้นไป
อ่า ครับ
ใช่ไหมก็มีวัคซีนแต่ละชนิดแต่ละแบบท่านก็ไปติดต่อ
อืม
เบื้องต้นเนี่ยคือไปที่อนามัย
ครับ
อันนี้ชัวร์สุด
ใช่ผู้ผู้ป่วยโรคเรื้อรังด้วยใช่ไหมอ่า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 นะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ คืออย่างอย่างเราสองคนเนี่ยก็เคยติดโควิด
อ่า
ก็เคยฉีดวัคซีนกันมา
ครับ
ก็อาการถือว่าน้อย
น้อยน้อยถือว่าน้อยอยู่นะฮะ
ถือว่าน้อยนะเพราะว่าวัคซีนช่วยได้จริง
ครับ
นะครับอันนี้สำคัญ